ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้นะคะ ก็ เราจะเริ่มด้วยการบทเพลงคือผู้อารักขานะคะ ก็พระเจ้าทรงเป็นผู้รักษาชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะเจออันตรายหรือปัญหาใดๆ พระเจ้าก็จะทรงสถิตอยู่กับเรานะคะ ให้เราทุกคนที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงผู้อารักขาค่ะ เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคยรับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นลมเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกคนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขา พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคยรับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นลมเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกคนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคยรับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นลมเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียวความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียวเพราะความหวัง เพราะความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว อาเมนสรรเสริญพระเจ้านะคะ บทเพลงต่อไปนะคะก็เป็นเพลงชื่อว่าเครื่องบูชานะคะก็อยากให้พี่น้องทุกคนนะคะที่จะเตรียมใจให้เราเป็น ชีวิตที่เป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้านะคะ เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิมเฝ้าทูลวิงวอน เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิมให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัยข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ให้รักโลภเต็มล้น จากหัวใจจนทรงไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดท นำทุกการตัดสินใจให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรมให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยน ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
ในพระธรรมสดุดี 121 ข้อที่ 1 ถึง 8 พระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงอารักขาชีวิตของเรา ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป ดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระยาเวห์จะทรงอารักขาท่านให้พ้นอันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระยาเวห์จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้า มีคำถามอยู่คำถามแรกเลย ว่าความช่วยเหลือของเรามาจากที่ไหน แล้วก็มีคำตอบในพระวจนะของพระเจ้าในข้อถัดมา ว่าความช่วยเหลือของพี่น้อง christian นั้นมาจากพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นใคร เพราะเรามั่นใจว่าพระองค์ช่วยเหลือเราได้ เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นใคร พระองค์คือผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์เป็นผู้พิทักษ์รักษาชีวิตของเรา เมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกนี้ พระองค์ปกป้องเราไม่ให้เราสะดุดล้ม พระองค์ไม่เคยหลับไม่เคยเคลิ้ม หมายความว่าพระองค์ทรงเฝ้าดูแลชีวิตของเรา พระองค์เป็นร่มเงา เป็นที่กำบัง เป็นที่ป้องกันเมื่อเราเจออันตราย เปรียบเหมือนพระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่าดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน และพระเจ้าเองเป็นผู้ที่ อารักขาคือดูแลปกป้องเราให้พ้นจากอันตรายทั้งสิ้น พี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็น christian ที่เรารู้ว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่พิทักษ์รักษาเฝ้าดูชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะไปที่ใดๆ เราขอบคุณพระเจ้าเราขอสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน